หลังจากที่เราทำการทดสอบ Flash Firmware ลงไปใน อี เอส พี แปดสองหกหก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะทำการสร้าง Project ใหม่นะครับ บน Eclipse IDE นะครับวิธีการสร้าง Project นั่นก็คือให้เราคลิกขวาและเลือก New นะครับแล้ว C plus plus Project หรือไปที่ไฟล์เมนูไฟล์นะครับ New แล้วก็ C plus plus Project หลังจากที่เราทำการเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้น dialog ขึ้นมาให้เราทำการตั้งชื่อนะครับ ของเรา Project ของเรา เดี๋ยวเราจะทำการสร้าง Project Blink ของเราขึ้นมาเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับ Project Type นะครับ Project Type ให้เราเลือกไปที่ Make File Project จากนั้นเลือกที่ Empty Project นะครับ ทางขวามือนะครับ ในส่วนของ Toolchain ถ้าเลือกเป็น Cross จี ซี ซี ขั้นตอนตรงนี้นะครับต้องทำตาม อย่างเคร่งครัดนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งนะครับ Project ของเราจะ build ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วกด finish ทางขวามือนะครับ ในส่วนของ Project Explorer ก็จะมีรายชื่อ Project ของเราขึ้นมานะครับ แต่ว่าข้างในไม่มีอะไรเลย ทางขวามือเหมือนกันนะครับ ตรง Make Target ก็จะขึ้น ชื่อ Project ของเราขึ้นมา ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเซต include directory นะครับ ให้คลิกขวา เลือก property ให้เรามองหาไปที่ C ทับ C พัดพัด general นะครับ แล้วก็คลิกคลิกเลือกลงมานะครับ อันต่อมาก็คือเลือกในส่วนของ path and symbol นะครับ include directory ที่เราต้องเซตนะครับ จะมีอยู่สี่ส่วนด้วยกัน นะครับ อันแรกนะครับ อันแรกเลยก็คือสมิง home นะครับ เราจะต้องทำการเซตสมิง home ก่อน วิธีการเซตก็คือคลิก ที่ปุ่ม add ขึ้นมานะครับ ต่อมาก็คลิกที่ปุ่ม variable นะครับ แล้วก็พิมพ์เลือกคำว่าสมิง home ครับแล้วก็เลือกแล้วก็คลิกโอเค จากนั้นนะครับ ตรงนี้อย่าลืมว่าเราต้องทำการ คลิก checkbox ที่หน้า add to all language ด้วย เพื่อทำการเพิ่มลงไปในทุกๆภาษา เห็นครับว่าจะมีภาษา Assembly จี เอ็น ยู C แล้วก็ จี เอ็น ยู C พัดๆนะครับ ถ้าเราไม่คลิกเลือกตรงนี้นะครับ เราจะต้องมาทำการ add เองทุกๆภาษาเลยนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ add to all language เสร็จแล้วกดโอเค อันที่สอง สมิง Home System Include กดปุ่ม add เหมือนเดิม ครับ แล้วก็ variable คลิกสมิง โอเค แล้วต่อด้วย System ตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับ คลิก Add to all language System Include อันต่อมานะครับ อันต่อมานั่นก็คือ สมิง Home Library ทำเหมือนเดิมครับ คลิกปุ่ม Add ตรงนี้อย่าลืมนะครับ Add to all language อันสุดท้ายนะครับที่เราต้องเพิ่มเข้าไปนั่นก็คือ พี เอส พี Home ต่อด้วย เอส ดี เค Include อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ Add to all language เสร็จแล้วนะครับกดปุ่มโอเค Confirm จากนั้นนะครับ ให้เรากลับมาที่มันจะกลับมาที่ Project ของเรานะครับ ให้คลิก ที่ include นะครับ ให้เราเช็คดูนะครับความถูกต้องว่ามีอันไหนนะครับ อันแรก to สมิงสมิงนะครับ อันที่สอง to สมิงแล้วก็สมิง library นะครับ อันที่สาม สมิง system include ส่วนอันนี้นะครับ ถ้า สิ่งที่เราเพิ่มลงไปแล้วนะครับขึ้นเป็นสีเทาๆแล้วคลิกเลือกไม่ได้นะครับ อันนี้คือคลิกเลือกได้หมด เราสามารถเข้าไปดูได้หมด แสดงว่านะครับ ถ้าขึ้นเป็นสีเทาๆจางๆอย่างนี้ แสดงว่า เราเซตผิดนะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามันผิดอะไร เรากลับไปดูที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า เอฟ สี่ include เราต้องทำการแก้ไขใหม่นะครับ ทีนี้การแก้ไขก็คือเราต้องทำการลบ ต้องทำการลบทิ้งก่อนนะครับ ให้เราเลือกไปที่ เอส ดี เค นะครับ include อี เอส พี เอส ดี เค include แล้วกดปุ่ม delete นะครับเวลาลบนะครับ เราต้องลบทุกๆภาษา ทำการเพิ่มใหม่ ยังใช้ไม่ได้ หลังจากที่เราทำการเพิ่ม include directory path ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในระบบเราเนี่ยจะต้องมีอยู่ ทั้งหมด สาม ส่วน นั่นก็คืออันแรกนะครับ Sming Home Sming Home System Include Sming Home Library อี เอส พี Home เอส ดี เค Include แล้วทำการเช็คนะครับ หลังจากที่เราเพิ่มเสร็จเรียบร้อยให้ทำการคลิกที่ include เพื่อทำการเช็คว่า directory path ของ include ที่เราเพิ่มเข้าไปใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อันนี้กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกอันที่เราเพิ่มลงไปเนี่ยเราสามารถที่จะทำการ browse แล้วเข้าไปดูไฟล์ต่างๆได้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันต่อมานะครับสิ่งที่เราต้องสร้างในส่วนของ make target นะครับถ้าเราดูจากตัวอย่างที่เรา import เข้ามานะครับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ ที่บอกไว้เบื้องต้นแล้วก็คือ all clean flash แล้วก็ rebuild นะครับ วิธีการสร้างง่ายๆนะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วเลือก new พิมพ์คำว่า all ลงไปนะครับ ตรง target name คลิกขวาอีกทีหนึ่งนะครับ rebuild flash all flash rebuild Clean ทุกครั้งนะครับ เวลาที่เราทำการสร้าง Project ใหม่นะครับ เราต้องมาทำการเพิ่ม make target ใหม่ด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องใช้จะมี สี่ อันนั่นคือ all นะครับ เอาไว้ build ในส่วนของที่เป็น source code นะครับ clean ล้างนะครับ ในส่วนที่เป็น build output flash ใช้ในการ flash firmware ลงไปในตัว hardware ของเรานะครับ แล้วก็ rebuild rebuild ก็คือสั่ง build ใหม่นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของที่เป็น Project Explorer เราจะต้องทำการเพิ่ม include directory นะครับ make file สองไฟล์นะครับวิธีการเพิ่มง่ายๆเลยนะครับ ให้เราทำการ copy นะครับจาก Project ที่เรา import เข้ามานะครับ กด Ctrl ค้างเอาไว้นะครับ แล้วคลิกไปที่ไฟล์ ที่โฟลเดอร์ชื่อว่า include โฟลเดอร์ไฟล์ชื่อว่า make file แล้วก็ make file ขีด user นะครับ แล้วกด Ctrl C แล้วไปเลือกที่ Project ของเรานะครับนั่นก็คือ mybing นะครับ แล้วกด Ctrl V ก็จะทำการ copy ไฟล์เหล่านั้นมาให้เราเลยนะครับนะครับว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าทีนี้สิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่เองนะครับ สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เองก็คือโฟลเดอร์นะครับ เราต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ คลิกขวาที่ Project นะครับ แล้วเลือก new folder ในช่อง folder name เราพิมพ์คำว่า app finish นะครับ จากนั้นเราจะทำการสร้าง source file ของเราขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า app new source file ตั้งชื่อเลยครับ เอาเป็นชื่อ standard ก่อนนะครับ application dot cpp ตรงนี้นะครับอย่าลืมใส่นามสกุลด้วยนะครับ .cpp เพราะว่าตอนที่เราสร้าง new source file ขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ default ใส่ให้นะครับว่าถ้าเราไม่เติมนามสกุลเข้าไป มันจะมี warning อยู่ด้านบนนะครับ เราต้องเติมนามสกุลลงไปด้วย .cpp กด finish จากนั้นเราก็จะได้ main source file ของเราขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มในทุก main source file ของเรานะครับ จะมีอยู่สอง include นะครับ include แรก Include header file อันแรกนั่นก็คือ include file อันแรกนั่นก็คือ user underscore config dot h อันที่สอง อันที่สองนั่นก็คือ สมิง core นะครับ .h ก็คือจะอยู่ในส่วนของ สมิง core นะครับ slash สมิง core h เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการเซฟไฟล์ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการ build project ของเราได้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราจะทำการลอง build all ดูนะครับดับเบิลคลิกที่ make target นะครับ Project ของเรานะครับ ตรงนี้อย่าสับสนนะครับ เราต้องเลือก Project ของเราที่ถูกต้องด้วย ดับเบิลคลิกที่ all นะครับว่าเราจะทำการ build เสร็จแล้วหลังจากที่เราทำการ build เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมีฟ้อง error ขึ้นมานะครับ ดูจากตรงนี้เขาบอกว่าใน source file ของเราเนี่ย ไม่มีฟังก์ชันนะครับที่ชื่อว่า init นะครับซึ่งหมายความว่าทุกๆ Project ที่เราสร้างจากตัว Sming Framework เนี่ย ส่วนที่เป็น main source file ของเราเนี่ยจะต้องมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า init ด้วยทุกครั้ง เราต้องทำการเพิ่มฟังก์ชันที่ชื่อว่า init ลงไป void ส่วนที่เป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า init นี้หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าเวลาที่ระบบมันทำงานเนี่ยเขาจะมองหาส่วนที่เป็น startup ของ Sming Framework นะครับ นั่นก็คือ init init ก็เปรียบเสมือนนะครับใน Arduino ก็เปรียบเสมือนฟังก์ชันที่ชื่อว่า setup นะครับแต่ว่าในส่วนของ Sming Framework เนี่ยเขาจะไม่มีส่วนที่เป็น loop คือเขาจะไม่มี loop ไฟล์อ่า loop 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 ฟังก์ชันนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าไม่มี loop ฟังก์ชันแล้วจะทำงานได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง หลังจากที่เราเพิ่มฟังก์ชัน init ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดปุ่ม save นะครับ ทุกครั้งที่มีการแก้ไขไฟล์นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องกดปุ่ม save ทุกครั้ง เพราะไม่งั้นเวลาเราเราไปใช้คำสั่ง target ไม่ target เนี่ย มันก็จะมาเป็นไฟล์เดิมตลอด ทีนี้เราลอง build ดูใหม่นะครับ ดับเบิลคลิกที่ all อ่าเห็นไหมครับว่าตอนนี้ ตัว main source file ของเราเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานแล้ว ก็คือเราสามารถที่จะ build ผ่านแล้ว ไม่มีไม่ไม่มีติด error อะไรแล้ว ต่อมาเราจะมาทำการ สร้าง Basic Blink ของเราขึ้นมาเองนะครับ โดยทำการ กำหนด pin mode นะครับ ทีนี้ในส่วนของ Sming Framework จะมีหลาย ๆ ฟังก์ชันนะครับที่จะคล้ายๆกับฟังก์ชันของใน Arduino นะครับ คนที่เคยใช้ Arduino มาแล้วเนี่ย ก็น่าที่จะนึกออกนะครับ เราต้องกำหนด direction pin ก่อนของ เอา จี พี ไอ โอ ที่เราจะใช้งานนะครับ นั่นก็คือ pin mode เราจะต้องเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า pin mode เราต้องกำหนดฟังก์ชัน จี พี ไอ โอ สมมติว่าผมจะใช้ จี พี ไอ โอ สิบสอง นะครับ ให้กลายเป็น output อันนี้ก็จะเป็นการกำหนด pin mode จี พี ไอ โอ สิบสอง เป็น ประเภทเป็น output เสร็จแล้วจะทำการกำหนดค่า default ให้ active low โดยเรียก ฟังก์ชันที่ชื่อว่า digital write เห็นไหมครับว่าสองฟังก์ชันนี้นะครับ มันจะเป็นชื่อฟังก์ชันที่เหมือนกับใน Arduino เลยนะครับ สรุปก็คือว่าในการใช้งาน จี พี ไอ โอ นะครับ เราสามารถที่จะใช้ความรู้เดิมจากตัว ความรู้จาก Arduino นะครับ มาใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นการกำหนดอันนี้กับการกำหนด pin mode ให้เป็น output นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ ก็จะเป็นการ กำหนดค่า default นะครับ ให้เป็น active low นั่นก็คือ แอล อี ดี จะดับ ทีนี้การใช้งานนะครับ เห็นไหมครับว่าในส่วนของ Sming Framework เนี่ยเขาจะไม่มี loop มาให้ นะครับ ถามว่าทีนี้เราจะบังคับให้ แอล อี ดี ติดติดตามได้ยังไง สิ่งที่เราจะใช้ในการ control นะครับ state ของเรานั่นก็คือเราจะใช้ Object ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า timer เราจะประกาศ timer ขึ้นมาใช้ ต่อมานะครับผมจะสร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า blink เรียกฟังก์ชันเกี่ยวกับ จี พี ไอ โอ นะครับที่ชื่อว่า Digital Write pin number ที่ชื่อว่า สิบสอง แล้วเรียกฟังก์ชันในการอ่าน output นะครับ Digital Read หลังจากที่เราเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า Digital Read นะครับ เราก็ทำการกลับโหมดของเขาซะนะครับ โดยใส่เครื่องหมายตัวนี้ลงไปข้างหน้า คือถ้ามันอ่านออกมาได้เป็น true มันจะกลับเป็น false นะครับ ถ้าอ่านมาได้เป็น false ก็กลับเป็น true นะครับ ก็คือว่าจะเป็นการกลับ state ของ output นะครับ ต่อมาเราจะประกาศการใช้งาน timer นะครับ วิธีง่ายๆเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า initial นะครับ initial millisec นะครับก็คือตัวนี้ initial millisec initial ms นะครับ argument ตัวแรกนะครับ argument ตัวแรกเขาบอกว่าเป็น millisecond นะครับเราจะทำการกำหนดค่าให้ แอล อี ดี เราติดดับทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งพัน millisec แล้วใส่ฟังก์ชัน callback ที่ชื่อว่า blink แค่นี้แหละครับ เราก็จะได้ไฟกระพริบจาก Service Framework ของเราเรียบร้อยแล้ว ลองทำการรีวิวดูนะครับ โดยดับเบิลคลิกที่ออก เห็นไหมครับว่าง่ายมากนะครับ ถ้าเรามองนะครับ เห็นไหมครับว่าในส่วนของ Service Framework เนี่ยจะไม่มีนะครับจำไว้เลยนะครับว่าจะไม่มีฟังก์ชันที่เป็น loop ฟังก์ชันนะครับเขาจะมีแค่ init init ของเขาก็เปรียบเสมือนใน Arduino ก็คือ setup นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราต้องการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับซอฟต์แวร์ของเรานะครับ เราจะมาเริ่มที่ฟังก์ชันที่ชื่อว่า init นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ ไม่ใส่เราไม่สร้างชื่อฟังก์ชันที่ชื่อ init เราจะสร้างเป็นชื่อของเรา init x นะครับเวลา build นะครับ ดูว่าเวลา build มันเกิดอะไรขึ้น มันจะ error ทันทีนะครับ เพราะเขาบอกว่าใน Project ของเราไม่มีฟังก์ชันที่ชื่อว่า init นะครับ เราอยากจะตั้งของเราขึ้นมาเองไม่ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ ต้องเป็น init เท่านั้นนะครับ init ก็คือ setup ที่อยู่ใน Arduino แต่ว่าในส่วนของ framework ของสมิงนะครับเขาจะไม่มี loop แค่นั้นเองนะครับการทำงานของสมิง framework นะครับเขาจะเป็นการทำงานเป็นแบบ ก็เรียกว่าเป็นแบบ callback นะครับหรือว่าเป็นการเรียกกลับ จากตัว call ของสมิงเองนะครับในที่นี้นะครับเราจะใช้ timer นะครับในการตั้งเวลาทุกๆหนึ่ง หนึ่งวินาทีนะครับหรือว่าหนึ่ง millisec นะครับการทำงานของ timer ก็คือว่าเวลาที่มีการ trig ที่หนึ่ง หนึ่งพัน millisec นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะไปทำงานตามฟังก์ชัน callback ที่เรากำหนดไว้นั่นก็คือ blink ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าหลังจากที่เราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการแฟลช เฟิร์มแวร์ตัวนี้ลงไปนะครับ